ปุ้น สวัสดีงับ everyone ขอทำริป ก่อน กลับมาไทยนานหรือยังกลับมาเมื่อ ไม่ใช่เมื่อวานดิใช่ไหมเมื่อวานไหมไม่ใช่เมื่อวานกลับมาวันจันทร์ กลับมาวันจันทร์วันนี้วันอะไรวันพุธกลับมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว ปิ้ว ปิ้ว กลับมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับผม ทำไมมัน โผล่มาเรื่อยๆเลย จีนเป็นไงบ้างชุดสวยมากสนุกครับผม พา คุณยายไปเที่ยวไปเป็น ไกด์ให้คุณยายเฮ้ย มาจากไหนเนี่ย สวัสดีครับผม กลับมาแล้วใช่แล้วจีนเป็นไงชุดสวยบ้างเอ้ยแต่ชุดสวยมาก เอ้ยเมื่อกี้หนูอ่านไปแล้วเนี่ยสนุกดีค่ะไปเป็นไกด์ให้คุณยาย รู้สึกไปรอบนี้หนูแบบสื่อสารได้ เยอะขึ้นมากเลย รู้แล้วลืมอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับไปเอาลืมของไว้ที่หอ เออใช่ก็ รู้สึกคุยได้เข้าใจขึ้นแต่บางแบบประโยคก็ไม่เข้าใจเพราะเขาพูดแบบติดสำเนียง เขาเรียกอะไรสำเนียง กวางตุ้งเหรอใช่ไหมเพราะว่ามันใกล้ฮ่องกง ฮ่องกงพูดกวางตุ้งปะใช่ไหม ใช่ติดสำเนียงกวางตุ้งนิดนึง แต่ ภูมิใจมากครั้งนี้ไป แบบหนูแบบมัน แบบกวางโจวมันก็จะแบบว่ามีความแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ แบบ มีความ แบบประวัติศาสตร์เยอะหน่อยไม่เหมือนแบบเซี่ยงไฮ้ที่แบบว่าเป็นแบบ เทคโนโลยีจ๋าอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าตอนไปแล้วหนูพักแถวแบบว่าใกล้ๆแบบพวกร้านที่เป็นแบบว่าแบบ local ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าได้ใช้แบบ เขาเรียกอะไรปกติมันจะเป็นแบบว่าสแกนสั่งอาหารใช่ไหมแต่ว่าที่หนูไปส่วนใหญ่ต้องแบบว่า สั่งเขาแล้วก็จ่ายเลยใช่แล้วตอนที่ไปแบบว่าแบบมีร้านพวกขายพวกแบบ วัตถุดิบทำซุปเยอะมากแบบพวกเห็ด พวกแบบ เขาเรียกอะไรที่มันสีแดงๆคืออะไรอินทผลัมเหรอไม่รู้อะใช่ไหมที่เขาเอามาต้มกับซุปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า เห็ดหูหนูอะไรอย่างงี้เห็ดหอมอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเห็ดที่มันแบบ แพงๆอะที่มันกรุบๆอะที่คล้ายๆ cucumber sea cucumber ที่คล้ายๆไอแตงกวาทะเลปลิงทะเลใช่แล้วคือหนู รอบนี้ไปได้ไปช่วยคุณยายต่อราคาใช่ แล้วก็แบบคือหนูแบบตอนไปที่อื่นแบบว่าไม่เคยใช้ แบบ ตอนแรกหนูก็งงมากเลยว่าเขาพูดแบบ พูดว่าอะไรแต่ว่า ทำไมหนูรู้สึกหนูเล่างงมากเลยเนี่ยเริ่มเบลอละ <laughs> คือแบบว่ามันต้องแบบสั่งเป็นแบบชั่งกิโลใช่ไหมแบบ500 กรัมเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือแบบหนูไม่ค่อยได้ใช้ก็มีลืมบ้างแต่ว่าพอได้พูดก็แบบโอ้ก็โอเคพอเข้าใจอยู่แล้วก็แบบไปขอต่อราคาแล้วก็แบบ เขาก็ลดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าไปรอบนี้คือมันมีคนตกใจว่าทำไมหนูพูดจีนได้อะไรเงี้ย อาจจะเพราะว่าคนจีนไม่ค่อยไปเที่ยวยังไม่ค่อยไปเที่ยวกันก็เลยยังไม่ค่อยเจอคนจีนมากหรือว่าที่หนูไปมันแบบว่าอาจจะไม่ค่อยเจอคนไทยอย่างเงี้ยแล้วแบบพอหนูไปใช่ไหมเขาก็แบบ ถามใหญ่เลยว่าทำไมพูดจีนได้แล้วพูดจีนเก่งจังเลยหนูก็แบบว่าโอ้ไม่ค่ะหนูพูดไปแค่ไม่กี่คำเองไม่ถือว่าเก่งอะไรเงี้ยแบบได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็แบบเรียนจากไหนหรออะไรอย่างงี้แบบก็บอกว่าแบบเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มีเรียนเองบ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าเขาก็บอกโอ้เก่งจังเลยแบบสำเนียงแบบตอนแรกนึกว่าคนจีนอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นหนูคุยกับคุณแม่กับคุณยายก็เลยแบบ อ้าวไม่ใช่คนจีนหรอแล้วก็แบบ ตอนนั่งแท็กซี่ใช่ไหมเขาก็แบบ ตอนแรกเขาก็พูดจีนใส่หนูนะหนูก็เออก็คุยภาษาจีนแล้วพอเขาเห็นหนูคุยกับแม่ปุ๊บเขาก็แบบตกใจมากแล้วก็แบบว่าอ้าวไม่ใช่คนจีนหรอมาจากที่ไหนอะแล้วเขาก็ชอบถามว่าแบบเป็นคนที่ไหนแบบ มาเลเซียหรออะไรสิงคโปร์หรออะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋อมาจากประเทศไทยค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าแบบว่าเป็นลูกครึ่งหรอหนูก็อ๋อใช่เป็นลูกครึ่งมาเลเซียเขาก็โอ้ ก็น่าจะพูดแบบ เขาเรียกอะไรพูดจีนได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าปกติพูดภาษาอังกฤษกับคุณพ่อแต่ว่าจีนนี่คือเรียนเองแล้วก็ เรียนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบชวนคุยใหญ่เลยแบบถามว่าที่ไทยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้แบบ มาที่จีนแล้วเป็นยังไงแล้วก็แนะนำให้แบบไปตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบโอ้ หนู ได้หนูก็คุยได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยต้องไปบ่อยๆ <laughs> ต่อราคาได้เท่ากับอยู่รอดได้ละ เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย แมลงเต็มโต๊ะหนูเลย คือหนูไม่ได้กลับมาห้องนี้นานมากแล้วมัน มาจากไหนเนี่ย ฝนจะตก หรอ มันคลานมาจากไหน ก็ไม่ได้หนูไม่ได้มีของกินบนโต๊ะนี่ แล้วมันมาจากไหน งง เฮ้ย ในช่องนี้เหรอ ก็ไม่ใช่นี่ ดอกไม้ เหรอ งง ไม่นี่ ลูกอมหนูก็ ไม่ได้ โดนตอม งง มันเป็นมดตัวใหญ่ๆทุกคนสีดำ มันคือมดอะไร มันไม่น่าเป็นใช่มดแบบ ตอมของกินปะ หรือดอกไม้เหรอ มันเป็นมดตัวใหญ่ๆอะ แบบสีดำอะ มาจากไหนอะ อากาศดีไหมที่นู่น ดีค่ะ อากาศเย็นสบายเลยแบบ18 20อะไรเงี้ย แบบเสื้อกันหนาวตัวเดียวเอาอยู่ แบบคาร์ดิแกนตัวเดียวเอาอยู่ แบบไม่หนาวเกินแล้วก็ไม่ร้อนเกินด้วย แต่ว่าวันสุดท้ายที่หนูกลับฝนตก ใช่ รอบนี้มีอะไรอร่อย รอบนี้อุ้ยทุกคนแล้วก็อาหารไม่แพงด้วย หนูไปกินร้านมิชลินใช่ไหม ประมาณ2ร้านเลยมั้ง แต่ร้านที่2แบบราคาแรงอยู่เพราะมันเป็นอาหารทะเลแบบว่า ปูช่างเป็นกิโลอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีร้านนึงแบบอร่อยมากทุกคน หนูไปกินเป็ดปักกิ่งใช่ไหม แล้วหนูสั่งแบบ3อย่างใช่ไหม แล้วถ้วยใหญ่มาก สั่งเป็ดปักกิ่งเป็น1แล้วก็สั่งเต้าหู้ แบบเต้าหู้ ซอสปูอะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นซุปแกะ มาจากไหน บายบาย ชิวชิว ชิวชิวชิว อ่าฮะ โอเค เล่าต่อหนูสั่ง3อย่างใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ แบบ เยอะมาก มันจานใหญ่มากทุกคนแล้วมันอร่อยมากแบบ แต่กินไม่หมดนะ ขนาดสั่งแค่3อย่างอะหมดไปแค่แบบพันนิดนิดเองแบบกิน4คนอะ แบบถือว่าไม่แพงนะราคาแบบโอเคเลย แล้วก็ แบบก๋วยเตี๋ยวเราชามละ50 บาท 40 บาทอะไรเงี้ย แล้วก็แบบถ้วยแบบใหญ่เบ้อเร่อหนูกินไม่หมดด้วย ใช่ แล้วก็อาหารเขาอร่อยนะ เป็นแบบรสชาติที่ปกติเรากินอะใช่แบบว่า แบบ คือตอนนี้แบบนึกศัพท์ไทยไม่ออกแต่นึกศัพท์จีนออกสงสัยใช้เยอะเกิน แบบเป็น taste เราใช่แบบรสชาติใกล้ๆกัน ใช่ แต่อย่างแบบว่าตอนนั้นที่หนูไปเฉิงตูใช่ไหมเฉิงตูจะออกแนวแบบ จืดเผ็ดอะ เผ็ดแบบ เฉิงตูกับฉงชิ่งนี่มันน่าจะใกล้กันปะใช่ไหมแบบหม่าล่าเผ็ดแต่จืด จืดแล้วก็เผ็ดชาอย่างเดียวแบบขมๆอะส่วน ปักกิ่งหนูว่าปักกิ่งอร่อยแบบกลมกล่อม ใช่หนูชอบอาหารปักกิ่งตอนที่ไปกินก็กลมกล่อมเซี่ยงไฮ้นี่จำไม่ได้ว่าเหมือนจะติด หวานนิดหน่อยปะไม่แน่ใจ แต่ของกวางโจวนี้ ติดเค็มหนูก็เลยชอบนิดหนึ่ง เค็มเค็ม Who did I go with? I go with my mom, my sister and my grandmother. Yep. เคยไปฮ่องกงยังเคยไปแล้วค่ะ เคยไปตอนเด็กๆ ใช่ แต่ไม่ได้ไปนานละ เคยไปตอนเด็กๆ ตอนที่น้องยังแบบเบบีอยู่เลย อ๋อ แล้วก็ไปแบบแต่กวางโจวทุกคนมันเป็นแบบ เมืองแบบค้าส่งอะแบบขายแบบส่งออกสินค้าอะไรเงี้ยแบบ ปกติเวลาทำธุรกิจแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแบบ คนไทยชอบไปทำที่กวางโจวแบบมีโรงงานผลิตที่นั่นอะแล้วก็หนูไป ตึกที่มันขายเสื้อผ้าขายส่งด้วย ได้มาเยอะอยู่ ใช่ แล้วก็ราคาก็โอเคนะ แต่ก็ถือว่ายัง ก็ยังแรงอยู่กว่าสั่งมาจากในเน็ต แต่ว่ามันก็ได้ดูแบบเนื้อผ้าต่อหน้า แล้วก็แบบว่าแบบเนื้อผ้าดีมากแบบนิ่มมาก ใช่ แล้วก็อ๋อแล้วก็มันมีอีกย่านหนึ่งที่มันชื่อตงชานโขใช่ไหม มันเป็นย่านแบบว่าแบบ เสื้อผ้าเลยอะแบบชิคๆเลยที่แบบว่าแบบคนจีนเขาใส่กันเลยแบบว่าเสื้อผ้าแบบวัยรุ่นเลยแบบว่า ตามเทรนด์เลยอะแล้วแบบมันน่ารักมากทุกคนแบบเข้าร้านไหนก็แบบอยากซื้อไปหมดเลยแต่ราคาก็แอบแรงแบบมันก็ค่อนข้างแรงเพราะมันเป็นแบบแบรนด์ของทางจีนเลยใช่ไหมแต่แบบมันน่ารักมากทุกตัวเลยมันแบบมีสองร้านที่หนูแบบชอบสายมากร้านแรกมัน ไม่รู้พูดชื่อได้ไหมมันแบบมันจะออกแนว เขาเรียกอะไรอะใส่ได้แบบทุกวันอะไรอย่างงี้เป็น feel แบบอะไรอย่างงี้แต่ว่าสีแบบน่ารักมากมีสีขาวชมพูฟ้าแดงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ชื่อประมาณ ว่าวันหยุดอะไรอย่างงี้ คือมันน่ารักมากคือหนูอยากได้มากเลยแต่คือราคามันก็แบบอย่างแค่เสื้อกล้ามแบบตนก็แบบ700-800อะไรเงี้ยแล้วก็ แบบคือหนูก็พยายามหาตัวที่มันคิดว่าหนูน่าจะใส่คุ้มอะไรเงี้ยแบบกางเกงหรือไม่ก็แบบ ที่มันได้ใส่บ่อยๆจะได้แบบใส่คุ้มหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ก็ แบบยังไม่ค่อยมีแบบ ถูกใจเท่าไหร่แต่มีอีกร้านหนึ่งก็น่ารักมากเหมือนกัน ที่แบบ มันน่ารักมากแต่แล้วทุกอย่างแบบคือหนูอะชอบคาร์ดิแกนมากคนเวลาหนูแบบดูตัวไหนใช่ไหมก็จะมีแต่คาร์ดิแกนแล้วแม่ก็จะบอกว่าเอามาที่ไทยมันก็ใส่ไม่ได้เพราะมันร้อนใส่ได้แค่แบบถ่ายรูปรอบสองรอบหนูก็เลยกะว่าแบบว่าเดี๋ยวรอ ได้ไปเที่ยวที่ไหนที่มันหนาวๆเดี๋ยวจะซื้อ <laughs> คือคาร์ดิแกนมันน่ารักมากทุกคนมันแบบมันชื่อ มันชื่อขึ้นต้นด้วยตัว M โมโล แล้วก็ ต่อกันไม่ซ้ำอีกรอบใช่มันน่ารักมากทุกคนแล้วคือแบบว่า เข้าไปร้านก็แบบโอ้กระเป๋าก็น่ารักรองเท้าก็น่ารักแบบมีแต่น่าซื้อไปหมดแต่ว่าแบบก็พยายามคิดว่าแบบตัวเองจะใช้คุ้มไหมนะอะไรเงี้ย คือมันน่ารักหมดทุกตัวเลยแต่ว่าแบบกลัวซื้อมาใส่แค่รอบเดียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ายังทำใจซื้อไม่ได้ เดี๋ยวรอมันเซลล์แล้วหนูจะกดสั่งจากในเว็บมา ก็ได้นะไม่เคยหาที่จะบอกพูดชื่อร้านตัวเทศได้อ้าวจริงเหรอโอเค เออคือหนูอะกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะตัดบล็อกแต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าพูดชื่อร้านไม่ได้มันก็ ไม่รู้จะ แนะนำยังไงเนาะแต่น่าจะพูดได้ใช่ไหมทุกคนอย่าหลอกหนูนะอันนี้พูดได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยหนูจะไม่โดนอะไรใช่ไหม <laughs> ซื้อมาใส่รอบเดียวก็คุ้มแล้วไม่แต่ราคามันก็แบบพันแบบ2,000อะไรอย่างเงี้ย แบบเสื้อกันหนาวตัวหนึ่งก็2,000อัพก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอเคแล้วพูดได้ร้านแรกชื่อ พูดได้จริงๆใช่ไหมจะไม่โดนอะไรใช่ไหมทุกคนทุกคนอย่าแกล้งหนูนะถ้าเกิดว่าหนูพูดไปแล้วหนูโดนอะไรหนูจะบอกว่าทุกคนบอกว่าหนูพูดได้ รูปปกไลฟ์กินอะไรกินโชโต้ฟูค่ะกินเต้าหู้เหม็นใช่อันนั้นเขาบอกเป็นร้านดังแบบว่า แบบคนต่อแถวกันเยอะมากแต่โชคดีที่วันนั้นหนูไปคนน้อยก็อร่อยดีนะทุกคนมันแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วมันก็แบบกลมกล่อมมาก ใช่ อ๋อ How can I practice Chinese fluently? For me, I like to watch Chinese series, but it has to be like not, how to say, not พูดอะไรอะพูดว่าอะไรอะ not ย้อนยุคอะ like not กำลังภายในอะ like it has to be like <laughs> เดี๋ยว ลืมละ ย้อนยุคภาษาอังกฤษคืออะไรนะทุกคนช่วยหนูด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยว I practice from watching series like Chinese series and then like open the subtitle in Chinese and try to read it or maybe like understand it by not looking at the Thai subtitles. Oh yeah, oh, like you, but don't watch period series because they use like different Different words, how to say, ah yeah, different, a bit higher words like that in old time. But so watch <laughs> like series that they talk like today อะ <laughs> หนูเริ่มเบลอละโอเคเออ15 นาทีกี่โมงไม่เป็นไรเกินไปละ ใช่มันใช้ศัพท์โบราณ หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนที่หนูแบบมาเข้าใจภาษาจีนว่าแบบทำไมศัพท์มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย Yeah, and I also practice from by speaking talking to my dad because my dad like knows Chinese. I think you should use more because like if you don't use, you will forget and then yeah. Also right now I also forget some of the words because I didn't get to write. กลิ่นเป็นไงตอนไปไต้หวันคือไม่เป็นไรหนูว่ามันไม่มีกลิ่นนะ ไม่สำหรับหนูไม่มีกลิ่นใช่หรืออาจจะเพราะหนูกินอะไรก็ไม่ได้กลิ่น <laughs> แบบขนาดเวลากินเนื้อใช่ไหมแบบเวลาแบบ แม่หนูกินเนื้อแกะอะไรเงี้ยหรือบางร้านที่มันแบบมีกลิ่นอะแม่ก็จะบอกแบบร้านนี้มีกลิ่นอะไรเงี้ยแต่เวลาหนูกินอะไรหนูก็ไม่เคยได้กลิ่นเลยหนูรู้สึกว่ามันแบบก็เหมือนกันไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยหนูอาจจะแบบเป็นคนที่แบบ กินอะไรก็ไม่ได้กลิ่นขนาดนั้น ลงรูปได้หรือยังลงรูปอะไรอ่ะอ๋อ ยังไม่ได้ลงเลย <laughs> เย้ รอจังหวะที่เหมาะสมนั่นก็คือปีหน้ารอเล่น <laughs> อ๋อ อ๋อเมื่อกี้อ๋อใช่วนมาถึงชื่อแบรนด์แบรนด์แรกที่หนูชอบคือ อะไรนะ Weekend Hub คือมันน่ารักมากทุกคนคือแบบตอนหนูไปหนูแบบ กรี๊ดตั้งแต่ชั้น1จนถึงชั้น4คือมันแบบน่ารักไปหมดเลยแต่ว่าแบบ มันคือตอนนั้นมันเลือกยากอ่ะคือแบบก็อยากเลือกสักสองสามตัวแต่มันแบบเลือกไม่ได้สักทีแล้วก็อีกร้านนึงที่หนูชอบมากคือโมโลโมโลแบบ แบบ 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 อยากกรี๊ดออกมาคือมันน่ารักมากตอนแรกเกือบจะได้รองเท้ามาละมันเป็นรองเท้าผ้าใบที่แบบทรงแบบ แมรี่เจนอะแต่เป็นผ้าใบแต่คือแบบว่าหัวมัน เขาเรียกอะไร แคบไปหน่อยแบบกลัวถ้าใส่เดินนานๆแล้วมันจะบีบเท้าก็เลยแบบเอ้ยยังไม่เอาดีกว่า รอก่อน อาจแบบเดี๋ยวรอดูไปก่อนอาจจะมี อันใหม่ออกมาอีกแต่เสื้อผ้ามันก็น่ารักมากแล้วมันแบบว่าแบบเพิ่งออกเสื้อใหม่ที่มันเป็น คกแบบ ถักอะ แบบถักอะแล้วก็แบบว่ามันน่ารักมากแต่ว่ามันก็แอบ โป๊ไปหน่อยสำหรับหนูก็เลยแบบยังไม่เอาแต่ว่าก็จะมีแบบพวกเสื้อกางเกงอะไรเงี้ยก็น่ารักแบบหนู save ในแอป แถวแบบไว้เต็มเลย <laughs> แบบพวกกางเกงยีนอะไรเงี้ยก็น่ารักแล้วก็มีเพิ่ง collab กับคิตตี้ไปก็แบบ น่ารักมาก กรีดแบบนี้คนจีนเอาไหมเฮ้ยทุกคนตอนที่หนูเดินเข้าไปหนู พูดเสียงดังอะไรแต่หนูไม่รู้ตัวว่าตัวเองพูดเสียงดังไม่แต่คนจีนเขาก็พูดเสียงดังกันเป็นปกติแล้วหนูเดินเข้าไปแล้วก็มัมมี่น่ารักมาก อยากได้น่ารักมากเลยอ่ะเดินเข้าไปแล้วโอ้ตัวนั้นก็น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก แบบโครเช่นะใช่ใช่ใช่ แบบไปดูมาแล้วสไตล์หนูเลยอะใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่ามันสไตล์หนูมากเลยแต่คือหนูแบบ เขาเรียกอะไรอะ คือแบบเลือกไม่ถูกอะจนแบบโอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตัดสินใจได้แล้วกันแล้วก็มีกระเป๋าน่ารักมากทุกคนกระเป๋าสีน้ำตาลตอนแรกหนูเล็งไว้แล้วแต่ว่า คือหนูว่ามีสีน้ำตาลเยอะแล้วก็เลยแบบ ตัดใจยังไม่ซื้อดีกว่า <laughs> คือแบบตอนนั้นแบบพอเล็งตัวไหนไว้มันก็จะมีอีกความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวแบบแต่อันนี้แต่ว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าตลอดเวลาใช่ เขาฟังไทยไม่ออกหรอกจริง <laughs> แล้วตอนนั้นหนูก็ไปกับเพื่อนใช่ไหมไม่คือหนูไปก่อนแล้วทีนี้เพื่อนก็บินตามมาก็เลยแบบว่าเอ้ยมันนัดหนูแบบเจอกันหนึ่งวันก่อนกลับพอดีก็เลยแบบเอ้ยไปเดินแถวนั้นด้วยกันแล้วก็แบบมีแต่น่ารักเต็มไปหมดแล้วก็แบบไม่มีใครห้ามใครแบบตัวนี้ก็น่ารักตัวนั้นก็น่ารักต้องให้แบบ ผู้ปกครองห้ามแบบ คิดดีๆนะคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ้าเกิดไม่มีใครห้ามหนูคงแบบ ช็อปกระจุย เขาฟังไทยไม่ออกหรอกจริงเขาฟังไทยไม่ออกหรอก อ๋อแล้วก็ตอนนั้นแบบว่า แต่คนแบบคนเขาก็เขา nice กันมากเลยนะแบบตอนนั้นที่ไป แถวหยงชิงฝางใช่ไหมแบบว่า ก็ไปซื้อเนื้อแกะย่างอะไรอย่างงี้ แล้วแบบก็พูดจีนกับเขาแล้วก็คุยไทยกับแม่แล้วเขาก็แบบถามว่าอ๋อเป็นคนไทยเหรอแล้วก็เขาก็สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายนะแต่เขาก็สวัสดีค่ะแล้วเขาก็ถามว่าแบบเอ้ยต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมหนูก็บอกอ๋อต้องพูดว่าสวัสดีครับถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็เขาก็โอ้ดีเลยเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเจอคนไทยอีกก็จะได้แล้วเขาก็ชวนคุยแบบว่าอุ้ยพูดจีนเก่งมากเลยนู่นนี่นั่นแล้วแบบพอหนูกลับไปซื้ออีกรอบอีกวันใช่ไหมเขาก็ยังจำได้แล้วเขาก็แบบถามว่าเนี่ยไปเรียนมายังไงเนี่ยพูดเก่งมากเลยหนูก็บอกอ๋อเรียนโรงเรียนค่ะแล้วก็แบบฝึกพูดเองด้วยก็แบบโอ้อะไรเงี้ยเขาชวนคุย เสื้อแบรนด์ยูเขาเลยก็เดินสวยมากอุ้ยจริงเหรอ น่าสนใจ ทุกคนช่วงนี้หนูมีเรื่องใหม่มาแนะนำอีกแล้วพูดถึงซีรีส์อาจจะเห็นที่หนูแชร์ลง story ละคือมันแบบ มัน เป็นว่าละคือแบบ มันดีมากทุกคนคือแบบมันโอ้ยมันแบบโอ้ยมันแบบ mood ดีไปหมดเลยแบบอ้า มันดีมากแบบหนูชอบ mood and tone แบบ แนวนี้มากเลยอะแล้วแบบเหมือนคล้ายๆเรื่อง When I Fly Toward You แบบ mood and tone แนวนี้เลยแล้วแบบ พระเอกนางเอกแบบหล่อสวยมากแล้วแบบ เนื้อเรื่องมันดีคือหนูชอบนักเขียนคนนี้อยู่แล้วใช่ไหมแบบเพราะว่าแบบเรื่องที่เขาเขียนออกมาแบบดีทุกเรื่องเลยทั้งแบบ Hidden Love แอบรักให้เธอรู้แล้วก็แบบรักนำทางไปหาเธอ When I Fly Toward You แล้วก็แบบเรื่องล่าสุดเนี่ย The First Frost หรือว่าวันนี้วันไหนก็เธอใช่ไหมคือสามเรื่องนี้แบบหนูชอบมากเลยตั้งแต่ตอนที่มันแบบเป็นแบบ การ์ตูนอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมังงะเหรอแบบเป็นแบบเล่มมีทั้งแบบเขียนแล้วก็แบบมีการ์ตูนหนูก็อ่านการ์ตูนมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็แบบว่า แบบ มันดีมากแบบดีใจที่เขามาทำเป็นหนัง นี่ซีรีส์แนวทำอะไรจริงหนูดูจบเร็วมากแล้วก็มาแนะนำใหม่คือภาคเนี้ย มันชื่อเรื่องว่า The First Frost วันนี้วันไหนก็เธอใช่ไหมทุกคน เนี่ยมันมาอีกเรื่อยๆเลยมาจากไหนเนี่ย หนูว่ามันต้องมาจาก ซอกมุมอะไรสักอย่าง หนูว่าหนูต้องฉีดสเปรย์สักอย่างไล่มดละ อย่าลืมดูมังกรหยกนะหนูดูแล้วหนูไปดูมาวันนี้กับคุณแม่ใช่ หนูไปดูวันนี้กับคุณแม่ เท่มากดูเสร็จแล้วอย่างมีพลังเลย พลังลมเอ้ยเล่าต่อถึงเมื่อกี้คือ เรื่องนี้ใช่ไหมวันนี้วันไหนก็เธอ The First One เนี่ยมันเป็นภาคของ ซังเหยียนก็คือพี่ชายจากในเรื่อง Hidden Love พี่ชายของซังจื้อจากในเรื่อง Hidden Love คือมันแยกออกมาเป็นแบบ เวิร์กพี่ชายแต่ว่าเขาเปลี่ยนนักแสดงเพราะว่าแบบว่าเหมือนเห็นเท่าที่หนูตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนนักแสดงแต่เท่าที่หนูไปอ่านมาคือเหมือนทุนสร้างเรื่องนี้แบบ เยอะมากแบบเขาแบบเหมือนจะแบบเป็นแบบ ซีรีส์ที่แบบเขาเรียกอะไรอะใช้ทุนสร้างเยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องเปลี่ยนมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แบบตอนที่หนูไปกวางโจวแบบโอ้โห เห็นโฆษณาแบบทุกที่ที่ไปอ่ะแบบทุกสถานีรถไฟอ่ะคือแบบเขาโปรโมทเยอะมากจริง อ่ะเราต่อคือมันเป็นภาคพี่ชายของซังเหยียนที่แบบว่าเล่าเรื่องความรักของภาคพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วก็มีนางเอกอะชื่อ เวินอี้ฝานคือเหมือนแบบพระเอกกับนางเอกก็รู้จักกันตั้งแต่มัธยมใช่ไหมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเหมือนนางเอกอะมีปัญหาทางที่บ้านอะไรเงี้ย แบบ คุณพ่อเสียอะไรเงี้ยก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับ ป้าอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบย้ายเมือง ประมาณนั้นแล้วแบบเหมือน นางเอกก็แบบไม่อยากให้ พระเอกแบบ ลำบากไปด้วย feel แบบ อะไรประมาณนั้นแบบคิดว่าแบบพระเอกเป็นคนสดใสแล้วตัวเองเป็นคนแบบว่า มีแต่เรื่องแย่ๆในชีวิตอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่อยากให้พระเอกแบบ โดนดึงลงไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลย แบบตัดความสัมพันธ์แล้วก็ทีนี้ก็แบบ6 ปี7กี่ปีผ่านไปก็ได้มาเจอกันใหม่ เพราะว่าพระเอกเปิดร้าน ร้านบาร์แล้วทีนี้นางเอกก็ไป กินร้านนั้นพอดีแล้วก็เจอพระเอกอีกรอบอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้มาเป็น roommate กันทุกคนไปดูเถอะมันดีมากหนูชอบมาก ตอนนี้หนูดูจนมันตอนใหม่มันยังไม่มาเลยอะหนูดูแบบ ตามทันตอนใหม่ที่มันยังไม่มาตอนแรกอะหนูไปสมัครแอป เพื่อที่จะดูเรื่องนี้ใช่ไหมแค่เรื่องเดียวแต่สรุปว่ามันเอาเข้าแอปแดงแล้วทุกคนแบบว่าอ้าหนูเศร้ามากเลยหนูเพิ่งเห็นว่ามันเอาเข้าแอปแล้วแล้วหนูก็สมัครไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเอาเก็บไปดูเรื่องอื่นได้ เพราะตอนแรกหนูสมัครมาเพื่อดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยแต่ว่าเพิ่งรู้มันเอาเข้าแล้ว ใช่เผื่อใครอยากไปดูนะคะมันมีในแอป เฟนอีกแล้ว ในแอปเอ็นแล้ว เพิ่งเข้า น่าจะอัพถึงตอนแบบ12 13แล้วมั้ง อยากมีพลังภายในจริงพูดถึงอยากมีพลังภายในแล้วนึกถึงเรื่องนั้นแหละ นะว่าหลังหักไหมนะว่าหลังหักไหมคืออะไรอ่ะ แต่เป็นจอมยุทธหญิงหรือมังกุสักรอบไหมเออน่าสนใจ อ๋อเออเมื่อกี้พูดอะไรอ๋อพอนึกถึงอยากเป็นจอมยุทธแล้วนึกถึงเรื่องนั้นเลย เรื่องนี้ก็ เพิ่งมาใหม่เหมือนกันเหมือนจะจบไปแล้วแต่หนูเพิ่งมาดูเพราะว่าคือตอนแรกกะจะดูไปแล้วแต่ลืมไปว่ามันออนแล้วเรื่องที่ไปลู่เล่นชื่อเรื่องอะไรอะ ที่นางเอกเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วก็อยากเป็นเซียนมากๆแล้วก็แบบ เรียนทุกอย่างที่เกี่ยวกับเซียนตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีแล้วก็มาเจอกับปีศาจ ใช่แล้วก็อะไรสักอย่างแต่หนูยังดูไม่จบ หลังหักเป็นแบบเหมือนเราซื้ออะไรสักอย่างแล้วก็ลดราคาเออจริง ใช่แบบนั้นเลย ถือว่าดูเรื่องอื่น <laughs> ได้เดี๋ยวเอาไว้เผื่อดูเรื่องอื่นตอนนี้หนูสมัครประมาณ 4-5 แอปได้แล้วมั้งแบบแต่ละเรื่องที่อยากดูคืออยู่แยกแอปกันหมดเลย เกิน15 นาทีมาแล้วนี่นาทุกคนเดี๋ยวหนูไปก่อนแหละ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์วันอื่นนะงับ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า บ๊ายบายฝันดีเคียร่าลำเตียงครับผม